แบบนี้ได้เงินปันผลของหุ้นนี้ไหม ช่วงนี้นะคะก็เป็นฤดูการจ่ายปันผลของบริษัทต่างๆที่อยู่ในตลาดนะคะ ซึ่งในประกาศที่เขาจ่ายปันผลเนี่ยเราก็จะเห็นเขามีรายละเอียดของวันต่างๆ บางคนเนี่ยอาจจะไม่แน่ใจว่าคิดยังไงว่าเราจะได้รับเงินปันผลเท่าไหร่ยังไง มาติดตามคลิปนี้กันค่ะ มีตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วย มาติดตามกันนะคะ YouTube Channel ดรตุ้ยด้วยค่ะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น และกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ เวลาที่เขาประกาศจ่ายปันผลนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันมีรายละเอียดต่างๆ ลักษณะนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถดูได้เวลาที่เราเข้าไปในเว็บไซต์ของเซ็ตเข้าไปตรงหุ้นที่เราสนใจนะคะ แล้วก็เลือกข้อมูลสิทธิประโยชน์ ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการจ่ายปันผลด้วยนะคะ เราก็จะเห็นตั้งแต่เขาเขียนว่าเป็นวัน XD ก็คือวันที่ สาม มีนาหกห้า อย่างในตัวอย่างนี้นะคะ วันกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้น วันจ่ายปันผล เงินปันผลบาทต่อหุ้น รอบผลประกอบการ เงินปันผลว่าปันมาจากอะไรนะคะ จากกำไรสุทธิกำไรสะสม เราก็จะเห็นเขามีประกาศลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ ก็คือเราเนี่ยซื้อหุ้นนี้เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม หกสี่ นะคะจำนวน หนึ่งพัน หุ้น แล้วก็ซื้อหุ้นนี้เพิ่มอีก หนึ่งพัน หุ้น เมื่อวันที่ สอง มีนา หกห้า และก็ซื้อเพิ่มอีกครั้งหนึ่งอีก หนึ่งพัน หุ้น เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกห้า ซึ่งที่ซื้อมาทั้งหมด สามพัน หุ้นเนี่ยยังไม่มีที่ขายออกเลยนะคะ แบบนี้เนี่ยเราจะต้องเอากี่หุ้นไปคูณกับเงินปันผลต่อหุ้น เพื่อคิดออกมาว่าเราจะได้เงินปันผลกี่บาทนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เงินปันผลจากหุ้นที่เราถืออยู่ทั้งหมด สองพัน หุ้นนะคะ เพราะว่าที่ได้ปันผลเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ซื้อเมื่อ เก้า ธันวาคม หกสี่ หนึ่งพัน หุ้น แล้วก็ที่ซื้อเมื่อ สอง มีนา หกห้า อีก หนึ่งพัน หุ้นนะคะ เพราะว่า สอง มีนาเนี่ยยังเป็นวันก่อนวันขึ้น XD นั่นเองนะคะ เพราะว่าวันขึ้น XD หรือ Exclude Dividend เนี่ยคือวันที่ สาม มีนา หกห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะนับจำนวนหุ้นที่เราซื้อก่อนวัน XD และก็ถือจนถึงวัน XD ไปนะคะ ถือจนถึงอย่างน้อยวัน XD ไปเนี่ยก็จะได้เงินปันผลในงวดนั้น เพราะฉะนั้นหุ้นที่ซื้อเพิ่มอีก หนึ่งพัน หุ้นเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกห้า เนี่ยไม่ได้เงินปันผลในงวดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะคิด สองพัน หุ้น คูณเงินปันผลบาทต่อหุ้นเนี่ยตามประกาศเขาก็คือ ศูนย์จุดสามสอง บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคูณกันก็ได้ หกร้อยสี่สิบ บาท แต่เราไม่ได้เงินเข้าบัญชี หกร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เพราะว่าจะถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือเงินเข้าบัญชีเราเนี่ย ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท ซึ่งเงินเนี่ยจะเข้าบัญชีเราหรือเข้ากระเป๋าเงินเราเนี่ยในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกห้า นั่นเองนะคะ ก็คือวันที่เขาประกาศว่าเป็นวันจ่ายปันผล ก็คือ สิบเก้า พฤษภาคม หกห้า นะคะ ส่วนในรอบผลประกอบการเนี่ยก็คืออันนี้เขาปันผลมาจากกำไรสุทธิจากรอบผลประกอบการ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภานะคะ แต่ว่าอันเนี้ยการจะดูว่าได้ปันผลหรือเปล่ายึดวัน XD เป็นหลักนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ หุ้นเดิมประกาศจ่ายปันผลเนี่ยเหมือนเดิม เราซื้อหุ้นเนี้ยวันที่ เก้า ธันวาคม หกสี่ นะคะ หนึ่งพัน หุ้น และเราก็ซื้ออีก หนึ่งพัน หุ้นเมื่อวันที่ สาม มีนา หกห้า เราจะเห็นว่าที่ซื้ออีก หนึ่งพัน หุ้นเนี่ยเราซื้อวันขึ้น XD นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินปันผลที่จะได้รับในงวดนี้จะแค่ หนึ่งพัน หุ้นนะคะ ก็คือของหุ้นที่เราซื้อมาเมื่อ เก้า ธันวาคม หกสี่ นั่นเอง เพราะว่าการที่ซื้อวันขึ้น XD เนี่ยจะไม่ได้รับเงินปันผลในงวดนั้นๆนะคะ แต่ ถ้าเราถือไปจนถึงวัน XD งวดหน้าอย่างนี้ก็ได้ปันผลนะคะ แค่ exclude dividend เฉพาะงวดที่เขาประกาศจ่ายปันผลรอบนั้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งพัน หุ้นคูณ ศูนย์จุดสามสอง บาท ได้ สามร้อยยี่สิบ บาท ถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือเงินเข้าบัญชีเรา สองร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ เงินเข้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกห้า ตัวอย่างที่สามกันค่ะ เราก็ซื้อหุ้นเนี้ยเมื่อ สอง มีนา หกห้า เลย ก่อนวันขึ้น XD หนึ่ง วัน หนึ่งพัน หุ้น แล้วก็ขายพอวันที่ สาม มีนา ขายเลย หนึ่งพัน หุ้นนะคะ แล้วก็มีซื้อเพิ่มอีกเมื่อ สิบสาม พฤษภาคม หกห้า ซื้อเพิ่มอีก หนึ่งพัน หุ้น เราจะได้เงินปันผล เท่าไหร่ การคิดนะคะ ก็คือเราซื้อก่อนวันขึ้น XD และถือจนถึงวัน XD ก็คือไอ้ หนึ่งพัน หุ้นตรงเนี้ยเราได้เงินปันผลแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าถือแค่หนึ่งวันเนี่ย แต่ถ้าเราถือก่อนวันขึ้น XD ซื้อมาก่อนวันขึ้น XD แล้วค่อยมาขายวัน XD แบบนี้ก็ได้เงินปันผลในงวดนั้นนะคะ ส่วนไอ้ หนึ่งพัน หุ้นที่ซื้อเมื่อ สิบสาม พฤษภาเนี่ย อันนี้ไม่ได้เงินปันผลในงวดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เงินปันผล หนึ่งพัน คูณ สาม ศูนย์จุดสามสอง บาท ก็ได้ สามร้อยยี่สิบ ถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายนะคะ แล้วก็เงินเข้าเนี่ย สิบเก้า พฤษภาคม หกห้า นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้เงินปันผลเหมือนกัน การดูนะคะว่าตกลงเราจะได้เงินปันผลหรือไม่ได้เงินปันผลในงวดนั้นหรือเปล่ายึดวัน XD เป็นหลักเลยนะคะ โดยดูจำนวนหุ้นที่ซื้อก่อนวัน XD และถืออย่างน้อยจนถึงวัน XD นะคะ ก็จะได้เงินปันผลในงวดนั้นนั่นเอง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเพื่อประกอบความเข้าใจนะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้นในการดูเรื่องของ การประกาศจ่ายปันผล กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ